ลิลลี่' เผยสภาพจิตใจล่าสุดของเจนนี่รัชนก ข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนั้นเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตนั้นหลังจากสูญเสียลูกคนที่สองในครรภ์และทางด้านน้องสาวของเธอนั้นลิลลี่ลาลินานั่นเองชื่อเล่นชื่อกลมเฮกลมที่ได้เปิดใจครั้งแรกการสูญเสียหลาน พร้อมกับเผยสภาพจิตใจล่าสุดของสาวเจนนี่ โดยก็บอกว่าช่วงนี้พี่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็คิดว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักนิดหนึ่ง เพราะว่ามัวมันเร็วเกินไปช่วงนี้หนูกับแม่ก็อยู่กรุงเทพก็ช่วยดูแลกันในวันนั้นที่หนูก็ไม่ได้อยู่ในการอีกด้วย เฟซบุ๊ก แล้วก็สงสารพี่สาวเจนนี่จริงๆค่ะ สงสารพี่ยิวด้วยมากๆค่ะ เพราะว่าอยากจะได้ลูกชายตั้งแต่แรก พอก็คนนี้ก็คือเข้ามาหวังมากๆค่ะ ว่าจะเป็นผู้ชาย แต่สรุปคือน้องไม่อยู่แล้วคือพี่ยิวกลับเป็นหนักกว่าพี่สาวเจนนี่อีกมากๆเลยค่ะ เหตุที่ไม่แน่ใจว่าเหตุที่หนูคิดไปกับแม่คือทำงานหนักหรือพักผ่อนน้อยก็เครียดเยอะ